เอา อะไรโอ้ ไม่
เอาอีกคำหนึ่งเนี่ยพ่อเอ้ยให้พ่ออีกคำหนึ่ง ให้พ่ออีกคำหนึ่งกำลังพอดี
ตำอะไรตำกล้วยเหรอ ตำกล้วยมันก็จาม
อ๋อตำบักม่วงหาวมะนาวโฮ
โอ้
มันอยากได้หมู่บ้าน
เป็นว่ามันเก็บถึงมากว่า คนมันน่ะ
พี่น้องทำลายแตกน้ำพอกับลูกพี่น้อง ทำลายแตกสวด
เขา ห้องน้ำที่เดียวยังดี
ๆเดี๋ยวภาพเอ้ย
สามล้านหมดแล้ว
จ้างมาหมื่นแปด
รถคันอยู่สุวรรณภูมิเหมือนที่โรงเรียน
เจ้าภาพสุดยอดเลยมื้อนี้ ตั้งวัดเท่แต่ว่าเจ้าภาพวัยรุ่น ยุคใหม่ครับมาบริหารงานเองเลย
มันเด็กขายบัตรแข็งป่ะ
ขาย
เอาขอบคุณเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้
บัตรร้อยยี่สิบหน้างาน
ครับ มีไรมือแรก
ร้อยสี่สิบหน้างานบัตรแข็งขายไปแล้วนะร้อยยี่
เออ
ร้อยสี่สิบหน้างาน
การซื้อบัตรจองตั๋วครับสาม
ไปว่าเท่าตัว
สามบาท
ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีค่ะแม่พวงสวัสดีค่ะ ได้อะไร ใส่นี่โรดดิ เดี๋ยวเขาไปเก็บหาเก็บมาหลอนก่อน
เอามาเดี๋ยว
แล้ว
มันออกมา
นางมาได้กินเลยกับจำ แก้ว จับมุมเลย แม่น
อย่าลืมเขาคุ้มครับพี่น้องครับมื้อนี้วันแรก นะครับ วัฒนา นำไปกินทุกอย่างเขาเรียกเลย
แม่น
เอาเดี๋ยวทีมทีมเล่น story นะครับ เดี๋ยวขึ้นบนเวทีเลยนะครับ ไปซ้อมบทซ้อมเพลงกันนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวไปซ้อม
คิดเป็นอยู่บ่พอ แม่งแข้ง
วัฒนา
ขนาดอันอัน
ว่าไม่คิว
มันบ่กันกลัวถ้ากินมันบ่คิวดอก ดีแล้วอย่ากินมันจะพิษกับบุญ
เป็นคิวๆมันเป็น
แต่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 
กลิ่นมันแรงนะแมงแคง แรงไหมค่ะจ้า ต้มไก่
ใกล้แล้ว
ผัดกะเพราหมูสับ กระเทียมหมดแล้ว ต้มไก่นั่น เอาให้สามสิบโลไปหน่อย ไปเอาตัวนี้เติม
ว่าว่าเดีย มาถามแม่ว่าสิถามหยังจะค่ำเนี่ยหรอก
อ่า
คือได้ยินว่าอีหยังก่อนลมพัดลมเพอีหยังก่อน
อ่า
ลมพัดลมเพมันเป็นจังไดก่อนลูก แม่ก็สิถามข่าวถามข่าวเนาะ เห็นแต่ในคลิปแหม่
เออ จักทำข้าวทำข้าวลูกในตัวเนาะ
ฮะ
อืม
เห็นแต่ในคลิปบัดนี้ผัวจะเห็นคลิป
เออ เนี่ยเดี๋ยวพวกมันสิ
ผัวจะเห็นในคลิปบัดนี้จะเลยพัดไปเห็นสัตว์พัดพัดไปเบิดเลย ฮะแบบไหนยังไง
คนเราฟังไปใช่มองฟังไม่เราไปเสียบ
ก็ได้เบิดเลย
เราไปเสียบไป
หวนมาอยู่น้ำเนี่ยน้ำกิ้งน้ำโตซะเด้อลูกเต้าก็ได้
สาธุ
ว่าเสียใจดอกให้กำลังใจแม่บัดนี้ก็เห็นหนุ่มโจบัดนี้ไปเห็นผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะอ้าวว่าสนอก
เออ พอมัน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 บ่เป็นตะนุ่มโจพยาบ้านบ้านน้อยสี่สิบหลัง
นี่
บ้านหัวนะครับแปดสิบหลัง
แม่เลยว่าเดี๋ยวให้หนุ่มโจมาสิเอิ้นมาถามว่าซั่นเห็นแต่อยู่ในคลิปเขาก็ว่าเอาลูกชายเจ้าเป็นหยังไม่ใช่
อืม ขอบคุณเอฟ ซี เอามาฝากครับ
โจลูกชายเจ้าพะนะว่า
อ๋อเอฟ ซี เอามาฝาก
ไอ้ที่ไปหายุ่มมันมันขึ้นนะไอ้แม่น
อันนี้
เรื่องว่าอยู่ไกลมาแล้ว
อืม
เอฟ ซี ไอ้แม่น
หมกหยังครับพ่อเนี่ย
กับเอฟซี สาวน้อยนี่ละ
ตามหัวมันเถอะ
เปลี่ยน
มาแต่คนบ่ตายมาแต่คนบ่
หมกเขียด
เงาะ
เป็นหยัง
สาธุแม่
เออเสียแล้วแล้วไปเอาเฮ็ดไม่ได้
แม่นครับ
อันแนวหมู่นั้นเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของของป่าของลมเนาะ
แม่นแม่น
อันธรรมชาติว่ามันเกิดจะเฮาดอกเกิดทั่วไป แต่ว่าธรรมดาไปซะ เอา คนอยู่ดีมีแห้งก็โอเคแล้วคนบ่ตายก็ดีแล้ว
ยิงจิตเป็นมงยิงมงห่วงอ่ะ
หมกฮวก
จิตเป็นมงมงห่วง
หมกฮวกมาพ่อสิ
พ่อแสบท้อง
บัดนี้ก็ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตครอบครัวเด้อ
กินบ่
อุ้ยหอมอีหลีวะ
อีหลาก็กินนี่มกฮวกลูก
แม่น
นั่นเหรอ
พญานาค
เอาไปให้เมื่อกี้ไปไว้
พอมันแสบท้องไหม
นี่
ฮะพญานาคฮวกเป็นแสนเป็นสาว
ตอนนี้มาหันไหม
ฮะ ซ้อนเหรอ
เออนั่นน่ะ บอสเอาลงไปข้างล่าง
ไปกินไปกิน
พอมันพ่อก็แสบแสบท้องมัน
หมกหัว
เอ๊ะได้กินหน่อย
ของอีหลา
เจ็ดที่ ผักหลายๆมัน
เดี๋ยวแล้วแล้วไปเราก็ทำใหม่ได้ไม่เป็นไร แม่ก็ให้กำลังใจลูกเต้าเด้อ
เปิดอันแชทนี่แม่นุชมังอยู่ กับน้องว่าเย่ส่งบอกก็มากับแม่หน่อยส่งบอกก็มาให้กำลังใจ
บาดเพิ่นได้หยัง
เออ เพิ่นจงไปหาพ่อสู่เด้อพะนะเออจ้า
อาจจะคนบ่ตายบ่เป็นหยัง
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
เอาพ่อกับลูกกินแข่งกันมานี่
แสบท้องไหมเพิ่นตำมันไม่พอที่มัน แสบท้อง
กินไปกินไป
แสบเลย ลืมซื้อเหล้าไอเอียงบุขึ้น
อันเล่าซื้อว่าหยัง
ผมเลยว่าเลยว่าหมกหวกกันใส่เป็นผักหลายๆได้อพอดอกใส่หอมหลายๆใส่
ไปอีตูหลายๆผักเลือหลายๆมันจังว่าเป็น
ผักอีตู้ใส่ผักอีเลือดหลายๆ อืม
ข้อแข็ง คันใส่หวกหลายมันเป็น
แบ่กินหวก แบ่กินหวก
น่ากินเป็น
แบ่กินหวก
น้อยแน่ๆก็กินหวกกินหยังเป็น
โอเคครับพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ เนี่ยครับมื้อนี้นะครับกีฬาสีดวงไหเวลาใดครับเข้ากลุ่ม
แซ่บบ่
กินผักน้ำตัว
ด่วนๆครับวันที่สิบนะครับ
ไปเยี่ยม
สามมือครับสามร้อยสามสิบสามบาทครับแล้วก็ไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจได้เลยนะครับเนาะ
ไปแยกกันกิน
นี่ครับพี่น้อยก็จะขึ้นไปซ้อมครับนี่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เด้อ
นอนไปไหม นอนกันด้วย
อุ้ย ของโปรดบอลนี่นั่นน่ะ
ฮะ
ก็กินเป็น หัวก็กินเป็น
อืมเบิ่ง ไม่เรียนไป
แม่ พ่อ
นี่เบิดนี่ไหม หัว
เอาอีกแล้ว
เติม จะซื้อไม่ให้พอพ่อแม่น อ่าไม่เดี๋ยวออกไปไว้ข้างหลังเรือคุณคุณนี่เลยพอเลยใส่มา
เดี๋ยว
เพิ่นซื้อไม่ไม่พอแต่มันพอได้แต่กลับกลับขึ้นมาแต่อันนี้เลยทีเดียวพนะ
เรา เดี๋ยวตรงนี้เป็นของเจ้าของ
ฮะ
เอาเป็นของกีฬานะ
อ่า
อันนามานี่เนี่ยกีฬา
อันอันกินบุ้งหัวเขาเจ้าบ่ให้บ่ให้สดดอกเขาเจ้าให้คุยเอา
อ่าหนึ่งสองสาม
อุ้งอิงเขาเจ้าให้คุย